ตั้งแผงนะคะผัดข้าวกันตั้งแต่บ่ายเลยล่ะค่ะสำหรับบ้านสุดประหยัด อันนี้เป็นชื่อร้านสุดประหยัดนะคะ ของพี่วิลลี่ผีกาบกาบค่ะ ตลาดนัดบ้านฟ้าเลอมาเช่ลำลูกกาคลอง6นะคะ คุณผู้ชมอยู่แถวนั้นแวะไปได้ กินนี่หอมตลบอบอวนเลย เมนูมีหมดค่ะข้าวผัดผัดกะเพราผัดซีอิ๊วที่ต้องบอกว่าตั้งชื่อร้านแบบนี้ก็คืออยากให้ประหยัดสมชื่อ ทุกกล่องเขาขายแค่ 25 บาท ให้ 50 มีทอนคุณอัญชรีนะคะ แถมยังรับลูกชิ้นปิ้งของยอดนักแหล่อาทศพลหิมพานต์มาขายเสริมด้วย งานนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ ชวนเพื่อนศิลปินตลกนกแลชัยภูมิมาเปิดแผงใกล้ๆกัน คนนี้ขายของดีเลยค่ะ กุ้ยช่ายส่งตรงจากตลาดพลูค่ะ เห็นสองศิลปินตลกลาเวทีมาอยู่หน้าเตาแบบนี้ เพราะแน่นอนโควิดทำพิษค่ะ งานแสดงตลกหายเกลี้ยงเลย มาเป็นพ่อค้าดีกว่านะคะ และตอนนี้ยังมีศิลปินคนอื่นๆ ทยอยมาตั้งแผงกันอีก เห็นว่าจะมีพี่ยุ้ยญาติเยอะ คุณจอยชวนชื่น ซึ่งคนนี้เขาขายของเก่งอยู่แล้วนะคะ ก็เลยจะกลายเป็นตลาดนัดศิลปินย่อมๆเลย ซึ่งก็ได้เสียงตอบรับที่ดีจากลูกค้าค่ะ แล้วก็แฟนคลับก็มาอุดหนุนกันทยอยกันมาทั้งวันแบบนี้นะคะ
คือไม่มีคนจ้างเลยครับเพราะเขาไม่กล้าจ้างก็ไปรวมคนกันเยอะๆไม่ได้มันเป็นอาชีพที่เราชอบด้วย นะครับวันนี้ก็ได้ภรรยานี่แหละคุณรัตดาวันจอดจงนี่แหละ นะครับเป็นแม่ค้า เขาทำได้ทุกอย่าง ครับผม นะครับเราก็ต้องสู้กันไปเนาะในช่วงโควิดแต่ต้องขอบคุณตลาดนัดบ้านฟ้าปียะลม คลอง6ลำลูกกานะครับขอบคุณผู้จัดตลาด นะครับที่ให้กลุ่มศิลปินเนี่ยมา ขายกัน
ถามว่างานแสดงมีคนติดต่อไหมทางเฟซเขาก็บอกว่าเดี๋ยวช่วง ให้เขาปลดล็อกก่อนให้หายโควิดก็จะมีงานเข้ามาเรื่อยๆอยู่ เห็นเจ้าภาพหลายๆท่านบอกว่าขอจองไว้ก่อนขอให้กำลังใจอะนะ ให้กำลังใจเห็นว่าเรามาขายของเป็นตลกแล้วไม่มีงานบอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรใจเย็นเดี๋ยวช่วงหมดโควิดนะเดี๋ยวมาแน่นอนมาร่วมสนุกกันเหมือนเดิมเดี๋ยวจะให้มาอยู่ในสายงานเหมือนเดิม ช่วงวิกฤตตรงเนี้ยหลังจากที่เราไม่ได้ขายของไปถึงบ้านนะผมก็จะฝึกฝน เอามายากลตอนนี้ผมเล่นกายกรรมไปด้วยนะเล่นตลกไปด้วยเล่นกายกรรมไปด้วยตอนนี้เริ่มจะเล่นมายากลแล้ว
วันนี้เราจะนำของมาใส่ตู้
ก็ได้รับผลกระทบทั้งคู่นะคะ แต่พี่วิลลี่และพี่นกแลเป็นสะพานบุญด้วยค่ะ
ปันน้ำใจที่ร่วมกตัญญูปอเต็กตึงนะครับที่มามอบของให้กับพวกเรา
นำของอุปโภคบริโภคไปบริจาคใส่ตู้ปันสุขหลายแห่งเลยนะคะแถวนนทบุรีร่วมกับเพื่อนๆพี่น้องในวงการ
โดยผ่านพี่นก หน้านวล แต่พวกเราก็ไม่ได้เอาไปใช้ไปกิน
อย่างขาประจำกับพี่ยิ่งยงยอดบัวงามสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ
นะครับแต่นำไปใส่ตู้ปันใจนะครับถุงเบ้อเร่อเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณพี่นกหน้านวลที่เป็นตัวแทน
ก็คือต้องบอกว่าตัวเองลำบากแต่อยากจะทำสิ่งดีๆเท่าที่ทำได้ โดยมีจิตอาสาฝาแฝดค่ะ อย่างพี่ท็อปพี่ไทยเป็นต้นแบบด้วยนะคะ ไปฟังแนวคิดกันหน่อยค่ะ
คือช่วงนี้เราบอกตรงว่าผมคนก็ไม่มีจะกินเท่าไหร่หรอกครับ แต่เราเห็นคนที่ไม่มีกินยิ่งกว่าเราเยอะแยะ นะครับ ที่ผมเอามาใส่ตู้หรือผมไปแจกที่ไหนที่ไหน คือคนที่ยัง ไม่มีจะกินจริงๆก็เคยเห็นเพราะชีวิตที่เคยลำบากมาก่อน ที่ถึงมองเห็นว่าคนที่เขาไม่มีกินยิ่งกว่าเราเยอะแยะ นะครับ ก็ต้องขอบคุณกลุ่มศิลปินทุกท่าน นะครับ ช่วงนี้ไม่มีงาน แต่ก็ยัง แบ่งปันเงินของตัวเอง นะครับ หรือว่าแรง นะครับ ที่ออกไปช่วยประชาชนพี่น้องที่ลำบากกันอีกเยอะ ต้องขอบคุณจริงๆกับกลุ่มศิลปินนักร้องลูกทุ่ง หรือว่าจะเป็นดารานะครับพี่ไทยกับพี่บิน นี่บอกได้เลยว่า เป็นเทวดาในดวงใจของผมเลยครับ
ต้องพยายามมองบวกนะคะ ทั้งคู่บอกว่าอย่างน้อยในช่วงที่ต้องพักงานแสดงยังไงดีล่ะ ก็ได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้นไงคะ รวมถึงได้พัฒนาทักษะความสามารถใหม่ๆ เตรียมพร้อมด้วยถ้างานกลับมารับรองว่าจะโชว์ให้ดีกว่าเดิมอีกนะคะ แล้วก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าขายอาหารควบคู่กันไป ได้มาเป็นพ่อค้าแล้วไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ แถมฝากให้กำลังใจคุณผู้ชมแล้วก็ทุกคนด้วยบอกว่าดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ แล้วก็อย่ายอมแพ้กับอะไรง่ายๆด้วยค่ะ